สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราเคยได้ยินนะครับเรื่องของนะดอกบัวสี่เหล่านะดอกบัวเหล่าที่หนึ่งก็คือดอกบัวที่เขาเรียกว่าพ้นน้ำนะพอได้รับแสงแดดปุ๊บก็บานเลยก็เหมือนกับบุคคลที่พร้อมแล้วนะครับเมื่อได้รับแสงหรือคำสอนจากพระพุทธเจ้าก็สามารถบรรลุธรรมมรรคผลนิพพานได้เลยในครั้งพุทธกาลมีมากนะครับอย่างเช่นพระสารีบุตรนะครับอย่างเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะนะพระโมคคัลลานะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ถัดมานะครับเรียกว่าดอกบัวเหล่าที่สองนะก็คือดอกบัวที่เรียกว่าปิ่มปิ่มน้ำละนะก็ต้อง สอนหลายครั้งหลายหนนะแล้วก็ก็จะได้รับแสงแล้วก็นะบานออกมานะก็เรียกว่าดอกบัวเหล่าที่สองในครั้งพุทธกาลก็มีมากนะครับดอกบัวเหล่าหนึ่งและเหล่าสองนะผู้ที่สามารถบรรลุธรรมได้เร็วผู้ที่สามารถถึงมรรคผลนิพพานถึงอริยสัจธรรมโลกุตธรรมเนี่ยได้เร็ว นะเพราะฉะนั้นในครั้งพุทธกาลจึงมีพระอรหันต์แล้วก็พระอริยสงฆ์สาวกมากมายนะครับ ถัดมาเขาเรียกว่าดอกบัวเหล่าที่สามคือดอกบัวที่เรียกว่าฝึกแล้วฝึกอีกอย่างยุคสมัยเราเนี่ยน่าจะเข้าข่ายนะดอกบัวเหล่าที่สามสำหรับคนที่สนใจใฝ่ธรรมะนะ แต่ปฏิบัติแล้วปฏิบัติเล่านะครับเรียกว่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าจนหลายปีบางคนหลายสิบปี ไม่ได้มรรคได้ผลสักทีหนึ่งไม่เกิดปรากฏการณ์ทางจิตนะในเรื่องของการละประหารกิเลสสังโยชน์สักทีหนึ่ง ก็เรียกว่าท้อแหละฮะนะเขาเรียกว่าดอกบัวเหล่าที่สามซึ่งก็จะนะจะสำเร็จยากกว่าดอกบัวเหล่าที่หนึ่งเหล่าที่สอง ซึ่งบุคคลนะเรา เหล่านั้นนะครับได้ไปดีแล้วนะเรียกว่าสุขโตผู้ไปดีแล้วนะผู้ไปถึงโลกุตตรธรรมนะไปถึง ขั้น เขาเรียกว่าอริยบุคคลแล้วนะเพราะฉะนั้นดอกบัวเหล่าที่สามต้องใช้ความเพียรให้มากเนื่องจากว่าสั่งสมบารมีมาไม่เท่านะบุคคลที่เป็นบัวเหล่าที่หนึ่งเหล่าที่สองนั่นเองแต่ก็เรียกว่ายังมีความเพียรพยายามอยู่ยังมีความตั้งใจอยู่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าดอกบัวเหล่าที่สามจะช้าแต่มีโอกาสอยู่ที่จะได้บรรลุมรรคผล อย่างครูบาอาจารย์เรานะที่สอนธรรมะในยุคสมัยนี้ท่านก็กล่าวเองนะโอ้โหว่าท่านขวนขวายฝึกนะเป็นปีๆเลย นะกว่าจะได้มรรคได้ผลนะกว่าจะได้ ถึงโลกุตรธรรมเนี่ยไม่ง่ายนะท่านก็เปรียบว่าท่านนะเป็นดอกบัวเหล่าที่สามนะแต่พวกเราเป็นลูกศิษย์นะครูบาอาจารย์นะครับเราก็ต้องพยายามนะทำตัวเองให้เป็นดอกบัวเหล่าที่สาม ก็อย่าไปเป็นดอกบัวเหล่าสี่นะ ผมพูดถึงดอกบัวสี่เหล่านะแต่เราอย่าเป็นดอกบัวเหล่าสี่นะ เพราะว่าดอกบัวเหล่าสี่เนี่ยมันเกิดมายิ่งกว่าตายเปล่าเพราะอะไรครับ ดอกบัวเหล่าสามเนี่ยนะเรียกว่าต่ำสุดแล้วก็ยังขวนขวายพยายามนะถึงแม้จะไม่ได้มรรคได้ผลแต่ก็ได้เขาเรียกว่าอุปนิสัยวาสนาบารมีทางธรรมไปหรืออย่างขั้นต่ำเนี่ยก็ได้บุญกุศลไป ก็คือพยายามเพียรพยายามในการละบาปกุศลเพียรพยายามในการสั่งสมบุญกุศลถึงแม้จะยังไม่ได้ถึงโลกุตธรรมยังไม่ได้มรรคได้ผลก็ตามเนี่ยนะ แต่เรียกว่ายังได้กำไรไปเล็กๆน้อยๆก็เอา นะแต่ว่าดอกบัวเหล่าสี่นี่ไม่เอาเลย พวกเหล่าสี่นี่อันตรายมากก็คือพวกเรียกว่าจมอยู่ใต้โคลน พวกนี้คือไม่เอาเลยนะเวลาพูดถึงธรรมะนี่บายเบียงหนี นะผิดศีลห้านี่เป็นอาจินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดโกหกนะเรื่องของยาเสพติดเนี่ยคือลงไปมัวเมาเกือกกลัวพูดง่ายศีลห้าไม่เอาเลย นะพวกนี้คือดอกบัวเหล่าสี่พวกนี้ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วตายเปล่าเฉยๆนะ คือเกิดมาแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะถ้าพูดไม่ผิดอ่ะ ก็คือจะลงต่ำกว่ามนุษย์ก็คือไปกำเนิดในอบายอ่ะ ไปนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานหลังจากลาโลกมนุษย์ไปแล้วอ่ะ คือทุกวันที่อยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยแต่จิตอ่ะมันไปเป็นพวกสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานไง ไอ้พวกดอกบัวเหล่าสีนี้จึงเรียกว่าพุทธเจ้าก็ปล่อย คำสอนพุทธเจ้าไม่ได้ประทานไว้สำหรับดอกบัวเหล่าสี่นะแค่ไว้สำหรับดอกบัวสามเหล่านั่นเอง มันเราต้องย้อนดูตัวเราเองนะว่าเรายังขวนขวายศึกษานะปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิเวทธรรมอยู่ถึงแม้ยังไม่ได้มรรคได้ผล นะแต่ว่ามีนิสัยวาสนาบารมีทางธรรมติดไป นะยังเพียรพยายามละบาปกุศลไม่ทำนะเพียรสั่งสมบุญกุศลเรายังเป็นเหล่าสามอยู่แต่เกิดไม่เอาอะไรเลยนะบุญไม่เอาเลยบาปสร้างเอาสร้างเอา จิตนี่ตกต่ำไปเรื่อยจากภูมิมนุษย์ ก็นั่นแหละครับในภพหน้าชาติหน้าเนี่ยมันก็จะเกิดมาต่ำกว่ามนุษย์เองต้องลงในกำเนิดอบายนรก นี่คือความหมายนะของดอกบัวเหล่าสี่ ซึ่งเกิดมายิ่งกว่าตายเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วตายเปล่าเนี่ยยังเสมอตัวใช่ไหมนี่มันเกิดมาแล้วขาดทุนไง เกิดมานี่ยิ่งกว่าตายเปล่าเพราะมันขาดทุน เมื่อลาจากโลกมนุษย์ไปแล้วโดยมาก ลงสู่กำเนิดอบายสี่นะครับ ก็ขอให้ฟังนะครับได้ข้อคิดไปสะกิดเตือนใจนะว่าเราเป็นดอกบัวเหล่าสาม หรือใครจะเป็นเหล่าหนึ่งเหล่าสองก็แล้วแต่นะ ท่านคิดของท่านเอง แต่ผมก็คิดว่าผมเป็นดอกบัวเหล่าสามนี่ก็พอใจนะเกิดมาพบพระพุทธเจ้าพบคำสอนพระพุทธเจ้าในยุคสมัยนี้นะครับ ก็เรียกว่าให้ได้ข้อคิดไปแล้วกันกระตุกใจเตือนใจตัวเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ